จากฤทธิ์ธัมมาสัมกุลอัสามรสารู้ชอบได้โดยพระองค์เองนโมตัาสาภคาวะโตนอน้องพรภูมิพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะระศสรู้ชอได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะขะกะวะโต พระาเจ้าพระองค์นั้นอาราหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสธรรมมาสมภามพุทธัาสพระตรัสรู้จด